จะมอบรางวัลให้กับ
And in a little while we will make
พลตำรวจตรี อิทธิพงษ์เนียมน้อยนะครับผู้การตำรวจภูธร
เอาแบงค์เทาไปแลกกันมาเนี่ย รอก่อน
Yes, look at this.
去你就敢不愿意了，快拉倒。去吧。
ทัศรัตน์ค่ะ คุณทัศรัตน์มีคำสัตย์ Assistant Announce the open ceremony.
Festival Pattaya Beach, the GM of Pattaya People Media Group, President of Rotary Club of Jomtien, of Pattaya, that was my old club, Jomtien. Honorary guests, ladies and gentlemen, all the racing teams and all the people here.
นะครับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของท่านนายกเมืองพัทยาท่านอิทธิพลคุณปลื้มนะครับเนื่องจากว่าวันนี้ท่านมีภารกิจสำคัญและบรรยากาศเนี่ยทำให้เกิดการส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองพัทยาอย่างดีเยี่ยมนะครับแล้วก็ในเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับมีท่านผู้กำกับนะครับ ท่านเจ้าหน้าที่นะครับทั้งหมดนะครับ แล้วก็มิสเตอร์แคร์คุณทั้งหมดก็ให้ความสำคัญแล้วก็มาดู
Chanachai, the representative of Mayor Itthiphol Kunpluem.
ชิกของโรตารี่พัทยานะครับเชิญบนเวที
I'd like to mention the 3 years when they you're going to be the headlines around the world.
แฟนซีครับแฟนซีครับ
And you are welcome to join us down at the walking street. Soon we will have the presentation of the trophies down.
I ain't here to save the fucking children, but if one kid out of all.